ไปกลางดีกว่าอะไรเนี่ยเห็นแล้ว

วิบบนสองล็อกคิวอีกแล้วสบายแล้วท็อปเลนไม่ต้องแกงวอดก็หวะเ

เออไม่ตายได้ไงวะเอาตายต้องช้ดาวสายยาเออไปล้างก่อนก็นกนได้เด่นล่างมันจะได้เล่นล่าง

าตายแล้วเนี่ยวิวสวนแม่เงเลยตายเหรวโอ้ชาดาวโอ้พันหนึ่ง Ivan, Ivan. e t u t t e d at y o p o u h e r e i r d I'll p t h e n run a h e g No. Way back you know that we're yeah. mm. like, back now. Like, move now. you ain't even <laughs> all that now. Be here and you rest now. Toast the proper Getting back a bigger stage. business. Ooh, I got cheese, lettuce, See, I've been running oh, up the digits Still be oh, my my mind, on my feet. Who's that? That? Who's Neighborhood on the scene. on the scene. Oh, oh, <cười> <cười> mình. Oh, mình được, không? à Ồ, mấy tay đuôi nghe Mà đó โอ้โหดูเกนโคตรแรงเอ้าเชื่อ มันวอร์รดก่อนนะเฮ้ยย,ยังไงก็ตายเฮ้ยฟีคิวฟีคิวเฮ้ย, B Q, B Q. ยกระโดดไปแล้วด้วยวัดตี้เจคิวเพราะว่าทอปมาวอร์ดให้สวย โอ้โหมีเนียนบังเยอะเกินวะไงเดินกลางโอ้โห,มโโหไม่ตายได้ไงวะเดี๋ยวจัดให้โซโลโ่คิวระบองเม่งขอตออาเสีย เอาล่างหรือเอาเลสเดียววะไปเอาล่างต่อไล้ไเอาแบรนด์ก็ได้ไม,ไมั้งเซรีมันผิวอ่ะแบรนด์จะตายละ เดี๋ยวจัดให้<ป>เอา้าไปแกงตายเองแล้วนะโอเคและล่าของเซนา่าดับเบิลคิวเฉยเอาบูปับเดี๋ยวไปช่วยกลางโซ่แม่นนั่นน่ะปะได้ อขาเซ็กอยู่ลลางเอออาไดโอ้ไม่โดนได้ไงอ้าวตายดิเฮ้ยมีคนโดนฆ่าแน่มาตรงนี้มองนี้มองนี้มองนี้ แกไม่ตายเดี๋ยวจัดการให้น,นั่นไงแกงกลางแล้วปล่อยลิฟโอ้มีวันนี้วันนี้ ไปล่างต่อพร้อมพร้อมพร้อมเฮ้ยไม่นะ Oh. วิ่งมานี่ตรงนี้ตรงนี้เอามันซามีล่าสายดันป้อมเราเนี่ยออกคองเหมือนทนะ็อปเลนหอดเยอะโอ้หนึ่งวีสองว อา้าวมีคนดด 5, 000, โ,โดนลวกฆ่ามันโซ่โดนได้ไง ค oh, ิวไปคัสิกเว่งกระโดดเราพอดีแล้วนะโอ้สามิ่า เฮ้ยเสียงแล้ววะติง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 เ <laughs> มื่อเสียงแล้วเมื่อกี้ป้อมอาเซียนแม่งบัาก่ะจริงจะเอ็นเหรอเจเจ